สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ บุญญิสา จันทราชัย MUT 07 มหาสารคามค่ะ เป็นนักแสดงอิสระนางแบบและ Personal Trainer ค่ะ ป๊อปปี้เกิดที่กรุงเทพแต่โตที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และตอนเด็กๆป๊อปปี้ก็ได้รับทุนการศึกษาให้ได้เรียนเต้นแจ๊สแล้วก็บัลเล่ต์ทำให้ได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนตนเองผ่านศิลปะมาโดยตลอด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จุดประกายความฝันที่ทำให้ป๊อปปี้อยากเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยค่ะ ตอนป๊อปปี้อายุ 15 ปีนะคะ ป๊อปปี้ได้เข้าร่วมประกวด Dutchie Boy and Girl ปี 2006 และในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จจริงๆ ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ได้รับรู้ว่าการที่เราจะดำเนินไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราฝันไว้ สิ่งที่สำคัญและคนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราไปถึงจุดนั้นคือตัวเราเองค่ะ หลังจากที่ได้อยู่ในวงการบันเทิงมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ก็จะเจอกับ อะไรเยอะแยะมากมายรวมถึงสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือความผิดหวัง เมื่อเราเจอความผิดหวังหรือว่าการปฏิเสธหลาย ๆ ครั้ง สุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ สูญเสียความเป็นตัวตนของเราไปได้ จนเราอาจจะไม่รู้ทิศทางในชีวิตแล้วว่าเราต้องการอะไร เรากำลังอยู่ภายใต้ความกลัวหรือเปล่า กลัวความผิดหวัง กลัวการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า และเราจะอยู่จุดนี้ไปนานแค่ไหน หลังจากนั้นป๊อปปี้ก็เลือกที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวค่ะ ตัดสินใจกลับมาประกวดนางงามอีกครั้งในรอบ 10 ปี ทุกกระแสตอบรับ คอมเมนต์จากแฟนๆ เป็นอะไรที่ทำให้เราได้หันกลับมามองตัวเอง และเราเจอสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา นั่นก็คือความรักที่เรามีต่อตัวเองที่มันหลงหายไปนานเหลือเกินค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ป๊อปปี้หันมาสนใจเรื่อง self love ค่ะ และต้องการที่จะสร้าง awareness เพราะป๊อปปี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนยังคงต้องเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้คนเราเนี่ย หลงลืมคุณค่าและหลงลืมความรักที่เราควรมีต่อตัวเอง ป๊อปปี้เชื่อว่าหากคนเรามีความรักและเห็นคุณค่าในตัวเราเองมากพอ เราก็จะเคารพความมีคุณค่าในตัวคนอื่นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะการรักตัวเองอย่างสุดหัวใจ คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ป๊อปปี้ได้ก้าวผ่านทุกความกลัว ความเศร้า ความผิดหวัง เพราะเมื่อคนเราได้มอบความรัก ความเข้าใจ และสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ ป๊อปปี้เชื่อว่าทุกคนจะสามารถมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นได้ และพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ค่ะ Self Love อาจจะไม่ใช่โครงการที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของโลกในทันที แต่มันคือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงมนุษย์เราอย่างยั่งยืน ก่อนที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงโลกค่ะ